เป็นไรพี่เบียร์ มีเรียกเรียกทีมงานแล้วครับ มาเอาข้าวมาปล่อยก่อนเลยครับ ยืนถ่ายข้าวรอๆนะครับคันนี้ใหม่แกะกล่องเลย มนัสการช่าง สองพันยี่สิบสี่ ข้าวสวยๆครับ หมดแล้วครับ เรียบร้อย ตอนนี้ พี่เบียร์เติมพลังก่อนนะครับเติมเสร็จเดี๋ยวดันต่อครับ แหมจวดดีเหลือเกิน เคยเกี่ยวได้สูงสุดวันละกี่ไร่นี่พี่เบียร์
วันวันอังคารกับวันพฤหัส
สูงสุดเลยทำสถิติที่ทำสถิติเอาไว้เนี่ย
เคยเกี่ยวอะไร
เออ
ใช่
งวดที่แล้วนะ
เอาเอานับสองโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเนี่ย
เต็มที่ท่าเดี๋ยวเต็มที่อ่ะ
เออเดี๋ยวก็ถามยายรัฐเหมือนกัน
หกสิบไร่
หกสิบไร่
ใช่
เพราะว่ายายรัฐมันเบารถหลายคันแล้ว หลายโพด
แต่วันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยยังไม่ถึง
การขี่ทั้งหมดคน
ครึ่งวันเลยเนี่ย
วันนี้ก็
เออ มันบอกกับเขาวางเดี๋ยวกูเขาบ่ฮู้คือกันเดี๋ยวกูถามมันกันกูว่าอะไรว่าพันเบารถจักคันเลย
ยังไม่รู้เหมือนกันเกี่ยวจากบ้านมาสิบกว่าไร่แล้วก็มาลงเนี่ยวนเนี้ย เยอะอยู่
โอ้
เออเออเออ
ไม่ใช่วันนี้จะเป็นวันทำลายสถิติวะนี่
ไม่ได้หรอกแป๊กเป็นนิดนึงแล้วกะว่าจะไม่กินข้าวเลยนะ
<laughs>
กะเอากินเย็นเลย
จวดมาก น่าจะจวดเพราะรูปหนุมานที่อยู่บนถังอุ้มนี่แหละครับ เพราะหนุมานนี่ไว
ซ่อมไว
ฮะ
ซ่อมไว
<laughs>
คือว่าแบบว่าอะไรวางไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อีกคันน่ะที่หนุมานนอนในถังอุ้มน่ะโอ้ยนั่นนี่จรวด
เจ็ด
หนุมานติดเทอร์โบเลยคันนั้นฉายาหนุมานติดเทอร์โบ
แต่ตอนนี้อยู่
มามากี่คันนะ
เจ็ด
ทั้งทีมมนัสการช่างนี่มาเจ็ดคัน
ครับผม วันนี้อ่างแตกคันแล้ว
อะไรนะ
อ่างแตกใช่ป่ะครับ
อ่างเครื่อง
อ่างเครื่องแตกไปแล้ว
ท้องอ่างนะ
ทำเสร็จแล้ว
เอาทำไมมันแตกได้
ไปแค่ขึ้นไฟฟ้า
ก็แตกฟาด
อ๋อใบแท็กหลวมแล้วมันมัน หลุดไปไปโดน เพราะว่ารอบจัดเกินไปหรือเปล่า ปกติมันมัน เขาวิ่งอย่างนี้ทุกทุกทุกคันไหมทั้งเจ็ดคันเลยไหม
ทุกคันนะครับ
ของพี่เบียร์นี่เร็วสุดได้ยังนี่
อันนี้ช้าสุด
โอ้ช้าสุดนะนี่โอ้โห
ก็เร็วอยู่
<laughs>
ไอ้คันที่ชมพูนั้นอะ
โอ้
ก็เร็ว
ไอ้คันที่อยู่บูน่ะเร็ว
ว้าว
คันนี้ว่ามันรถ มันรถช้าแล้วนี่มันเป็นรถแข่งแล้ว
เนาะแมนว่าป๋า
แม่นครับ อันนี้เป็นรถแข่งแล้วครับรถแข่งได้เลย แต่ว่าถ้าเก็บงานดีก็โอเค
แต่ว่าเจ้าของนาบอก ชื่นชมนะถึงแม้จะว่าไวเนี่ย ไวคุณภาพ
อ่า
ข้าวนี่สะอาดหมดจดเลย
อ่า โอเคไว้เก็บงานดีก็โอเคแล้ว
อ่า ข้าวนี่แทบจะไม่มีร่วงเลย
ไปยังมาตำต้นไม้
เขาไปฝึกอบรมมาจากไหนเนี่ยทั้งเจ็ดคันเนี่ยเจ็ดขุนพลของอู่มนัสเนี่ย
ไม่อู้อยู่แล้วครับ
ถ้าถ้าไปลง ไปลงทุ่งใดทุ่งหนึ่งที่แข่งกับทีมอื่นนี่ไม่ใช่จะเสร็จ มนัสการช่างหมดเลยบ่
มีที่ที่อื่นอย่างอื่นก็วิ่งก็มีมันอยู่ที่
ผมยังไม่เคยเห็นอู่คันไหนวิ่งเท่าอู่นี้เลยนะ <laughs> จริงๆ
จริง
เอาส่วนตัวผมนะ เอาส่วนตัวที่ผมไปเจอนะได้ไปสัมผัสมาไปดูมานะ
โอ้
มีอู่ใหญ่ด้วย
จักมันรถแต่นี่เสียมัน
อะไรนะ
หลอกมันรู้
เขามี
อู่ใหญ่ คือว่ารถมันก็ต้องห้องอะต้องแก้ป้าเลยอะ
เขามีเขามีจัดเขามีจัดแข่งเกี่ยวข้าวกันบ้างไหมเคยมีไหมพี่
แต่บ้านไม่มีหรอ
แต่
ไม่มีไม่มีจัดแข่ง
น่าจะมีเนาะ เอาแต่ละอู่มาจัดแข่งกันเนาะ
จัดแข่งกับซื้อเขาไม่ได้หรอก เขาจี๊ดว่า
นี่ไม่ตีทุกเราไม่ได้หรอก
อ๋อ
เราไปสุดแล้ว
นู่นครับเจ้าของนาแม่มันเกี่ยวดีป่ะแม่ อ่าเกี่ยวดีอยู่เพิ่นมา
แต่ว่าเห็นมาหลายคันแล้วเดี๋ยวว่าแลน
แม่ว่าแลนไว้บ่นี่
ว่าแลนเร็วกว่านี้เสีย <coughs> อันนี้สุดยอดแล้ว
<laughs> เจ้าของนาบอกโอ้โหหัวใจจะวาย
คนเห็นชอบเพราะว่าเสร็จเร็ว
อันนี้เป็นหนึ่งในเจ็ดที่ว่าช้าสุดแล้วนะพี่เขาบอกมานะครับ มีจี๊ดกว่านี้ นี่ถ้าเกิดว่าไม่หิวข้าวนี่ป่านนี้แปลงนี้เสร็จหมดแล้วครับไม่อยู่หรอก ป่านนี้ได้ย้ายแล้ว แล้วเสร็จทุ่งนี้ไปไปไหนต่อพี่
นี่แหละครับอยู่นี่แหละ
อ๋อลงไปคือวันนี้ไม่ได้เหยียบหางเทรลเลอร์เลย
เกี่ยวคนเดียว ขับคนเดียวถ้าเดินเข้าคนเดียวอยู่คนเดียว
อืม
ไม่มีเด็กรถ
ในช่วงกินข้าวครับมี อ่าลูกปืนอะไรนะเขาเรียกลูกปืนอะไรพี่
ลูกปืนปั้นปาก
ลูกปืนอะไรนะ
ไอเกียร์ปั้นปาก เกียร์ปั้นคอ
ตัวเตะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวปั่น
เจ๊เจ๊อะไรจะบาทครับ
ตัวเตะสายพาน ชุดชุดคอหน้าอ่า
เดี๋ยวใจไม่ได้อะ
ต้องถามแต่หน้าเลย
มันมีอาการแตก
ถามที่นั่นนักกีฬาเขากูไม่รู้อ่ะ
ถามถามคนขับเลยเหรอเนาะ
ก็เลยเปลี่ยนนิดนึง
ไล่ไล่กี่บาทนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะ เจ้าของรถแท้ๆยังไม่รู้ว่า
ห้าห้าห้าร้อยห้าสิบหรือห้าร้อยไม่รู้
หน้าบอกว่าสามร้อยแล้วจะทำไงนะครับ
อ้าว
เอาราคาในหน้า
เอาแล้วทีนี้ โอ้ตกลงมาเกี่ยวกันนี้ยังไม่รู้ราคาเลยว่าเกี่ยวเท่าไหร่นี่
ไม่ไม่ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยรู้เรื่องตังค์เขาเลยมีหน้าที่เกี่ยวอย่างเดียว
อ๋อ หน้าที่ของทีมงานเกี่ยวอย่างเดียวก็คือเกี่ยวอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องอื่น
ไม่ไม่สนใจครับเย็นเย็นรวมยอดไล่อย่างเดียว
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวพี่รับจ้างขับนี่ไล่เท่าไหร่เนี่ย
นี่คนขับได้ไล่ห้าสิบ
คนขับไล่ห้าสิบบาท
ครับ
รถขนไร่เท่าไหร่รถขน
เป็นเที่ยวครับ
อ๋อขนเป็นเที่ยวนึกว่าขนเป็นไร่ เคยมีนะบางที่ขนเป็นไร่ ไร่ละร้อย
อันนี้เที่ยวเที่ยวละพันห้า
สิบไร่ได้ข้าวสามถุงก็พันหนึ่ง
อันนี้พันห้า
ได้ตัวพอดีเลย
ได้กี่หมื่นกี่แสนแล้วจิว ฮะวิ่งข้าวมาปีนี้
โอ้ไม่ได้เท่าไหร่อะ
อย่าให้แพ้เสียนุนะเสียนุก็ได้เยอะแล้ว
แพ้แพ้ให้ให้เสียหนูเรียนผู้เดียวไหม
<laughs>
เสียหนูไปแล้วอะ
เสียหนูไปแล้ว
แล้วไปใส่เนี่ย
สุวรรณ
เอา แยกว่องติ
ว่าทางนี้บางเหรอ
อ๋อก็เลยไปต่อบังไหม
เมียน เกี่ยวดิน ต้องจะลงโต
เอาละพร้อมแล้วครับ อิ่มแล้วไปแล้ว รอบจัดรอบจัดมาก ดันยาวครับ จวดมาก พักกันไว้ก่อนครับสวัสดีครับ